สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ก็ขออนุญาตเรียนล่วงหน้าเลยนะครับว่า มีอาการไม่สบายอยู่นิดหน่อยถ้าหากระหว่างสนทนากัน ไอบ้างอะไรบ้างก็อย่าได้ถือสานะครับ ขอแสดงความยินดีและขอต้อนรับการกลับคืนสู่อิสรภาพ ของผู้ต้องหาคดีอั้งยี่ซ่องโจรซึ่ง ล้วนแล้วแต่ว่าเป็นประชาชนธรรมดา มีอาชีพมีหลักแหล่งที่อยู่ชัดเจนไม่ได้มีพฤติการเป็นบุคคลนอกกฎหมายใต้ดินอะไรที่ไหน ผมพูด ถึงผู้มีอำนาจ ไปก่อนหน้านี้นะครับว่า แทนที่จะไปไล่จับมือระเบิด เหตุการณ์7จังหวัดภาคใต้ ก็กลายเป็นการไปไล่จับกบฏเครื่องแกงเพราะว่าคุณมีนาหนึ่งในจำนวนผู้ถูกกล่าวหา ก็เป็นแม่ค้าขายเครื่องแกงธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ ในที่สุด วันนี้ทนายไปยื่นประกันตัว ศาลทหารก็อนุมัติให้มีการประกันตัวจะมีเงื่อนไขอย่างไรบ้างเนี่ยอันนั้นก็สุดแท้แต่รายละเอียดนะครับ แต่ว่า คนอายุมากๆแล้วนะครับผู้หญิงที่เขามีลูกมีครอบครัวที่ต้องดูแล ได้กลับคืนสู่ ชีวิตปกติเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่าน ที่ได้กลับออกมาก็แล้วกัน แล้วก็ฝากไปถึงผู้มีอำนาจฝากไปถึงรัฐบาลเลยครับคือถ้าจะเอาข้อหาอ้างยี่คนกลุ่มนี้เพียงเพราะว่าเขาส่งไลน์ถึงกัน เขาติดต่อสื่อสารกันด้วยการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเนี่ยผมว่าอย่าไปทำเลยครับ เพราะว่าการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติทุกยุคทุกสมัย แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยนะฮะ การสื่อสารโลกออนไลน์เนี่ย มันเข้าถึงทุกคนทุกกลุ่มได้ง่ายครับเพราะฉะนั้นเขาก็แสดงความเห็นกันเป็นปกติ คือถ้าพฤติกรรมเท่านี้แล้วท่านจะไปเอาอ้างยี่เอาซ่องโจรเนี่ย ผมว่าทำไปก็บาปอะครับ แล้วก็ไม่เห็นว่าจะเกิดประโยชน์อะไร ถ้าจะบอกว่าเป็นการพยายามสร้างความกลัว ผมก็ไม่เห็นว่าใครจะกลัวท่านเพิ่มนะครับ มันเห็นแต่ภาพที่ท่านเนี่ยไปกลัว คนที่เขาเห็นต่าง ไปกลัวคนที่เขาวิพากษ์วิจารณ์ซึ่ง ผมก็คิดว่ามันไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วครับสำหรับความคิดเห็น ของประชาชนซึ่งเขาสามารถจะแสดงออกกันได้ ถ้าเอามาตรฐานว่าใครจับกลุ่มหรือส่งข้อความวิจารณ์รัฐบาล แล้วจะต้องจัดการด้วยคดีอ้างยี่ซ่องโจรเนี่ยนะฮะ ผมว่าตอนที่เขาชุมนุมเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยมีอ้างยี่กันเต็มบ้านเต็มเมืองเหมือนกันนะ ดังนั้น ผมว่าเรื่องประกันตัวก็เห็นสมควรแล้วครับว่าไม่ควรจะกักขังเขาไว้ แต่ว่าเรื่องจะดำเนินคดีต่อไปให้เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเนี่ย ผมก็ยังเห็นว่า น่าที่จะทบทวนนะครับแล้วก็ไม่น่าที่จะเอาเรื่องเอาราวอะไรกันอีก ส่วน บรรดา ผู้ต้องขังคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นอดีตสสทัศนีอดีตสสรังสรรค์และคณะนะครับนายกบุญเลิศนายกขเชน ที่เชียงใหม่ลำพูนเนี่ย ผมก็ยังเห็นว่าโดยตัวพฤติการเนี่ย มันก็ไม่เข้าข่ายความผิดอะไรจนถึงขั้นว่า ปล่อยออกมาข้างนอกไม่ได้ เอาละท่านกล่าวหาว่าเขาผิดพรบประชามติก็ต้องสู้กันเลยฮะวันนี้มันไม่มีแล้วนี่ครับประชามติ รัฐธรรมนูญท่านก็เดินหน้าไปถึงกฎหมายลูกแล้ว ไผ่ดาวดินก็เหมือนกัน คือผมพยายามจะนึกว่า วันนี้ที่ศาลทหารพิจารณาอนุญาต คดีกบฏเครื่องแกงเนี่ยนะครับให้ได้รับการประกันตัวเนี่ย พยายามจะนึกว่านี่เป็นสัญญาณที่ดีนะครับสำหรับที่เชียงใหม่ที่ลำพูนแล้วก็ไผ่ ที่ขอนแก่น หวังใจอย่างนั้น ถ้าผู้มีอำนาจ ลดราวาศอกในการไปไล่จับไล่คว้าคนเห็นต่างเสียบ้าง ผมว่าบรรยากาศมันก็ดูดีกว่านี้เยอะ ท่านลองทำดูสิครับแล้วท่านจะรู้สึกว่า อะไรอะไรที่มันเป็นความเคลื่อนไหวเป็นแรงเสียดทานกันอยู่เนี่ยมันจะผ่อนคลายลงยกเว้นว่าท่านต้องการอย่างนั้นนะ ยกเว้นว่าท่านนึกว่า เอาอย่างนี้ ชนะประชามติมาแล้วเนี่ยมันแสดงว่าความชอบธรรมไหลมาข้างท่านดังนั้นใครเห็นต่างก็จะต้องกดจะต้องบี้เอาไว้ อย่าให้ขยับตัวได้ ถ้าอย่างนั้นก็สุดแท้แต่ละครับผลลัพธ์สุดท้ายมันจะอธิบาย ว่าใครคิดผิดคิดถูกกับเรื่องนี้ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ผมตั้งเป็นหัวข้อแล้วก็เห็นความจำเป็นว่าจะต้องพูดกันเสียให้ชัดสักคราวหนึ่งก็คือว่า ไอ้สถานการณ์ที่พอร่างรัฐธรรมนูญผ่านนี่นะครับ แล้วก็จะทำกฎหมายลูก แต่ว่าก่อนจะถึงขั้นตอนนั้นเนี่ยมันต้องเอาคำถามพ่วงเนี่ยใส่เข้าไปในร่างนี้ก่อนเพราะผ่านมาพร้อมกันด้วย เกิดประเด็นนะครับ เพราะว่าสนช.สปท.บางคนเอาว่าบรรดาที่อยู่บนเรือแป๊ะนั่นนะ เรียกร้องเลย ว่าจะต้องร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยให้สวสามารถจะเสนอชื่อนายกได้ ตรงนี้ต่างนะครับคือคำถามพ่วงเนี่ยบอกว่าให้โหวตร่วมได้ ว่าจะเอาใครเป็นนายก แต่ว่าสสเนี่ย ยังคงต้องเป็นผู้เสนอชื่อ แต่พอรัฐธรรมนูญผ่านปุ๊บพวกนี้มาเลยจะเอาสวเป็นผู้เสนอชื่อแล้วจะเสนอชื่อตั้งแต่รอบแรกโดยซ้ำไปนะครับนั่นหมายความว่า ประชาชนเลือกพรรคไหนมาชนะเลือกตั้งเนี่ยไม่มีความหมายเลยละครับไอ้บัญชีรายชื่อ ว่าที่นายก3คนที่รัฐธรรมนูญกำหนดว่าทุกพรรคต้องเสนอเนี่ย ก็ไม่ได้มีคุณค่าอะไร เพราะว่าสว250คนซึ่งคสช.ตั้งมาเนี่ย เขาก็จะมาพร้อมบัญชีรายชื่อนายกของเขาเหมือนกัน แล้วของเขาไม่3คนละครับมาคนเดียว คนที่ไพบูลย์นิติตะวันเชียร์อยู่ทุกวันนั่นแหละครับ เวลานี้เนี่ยนะฮะ สิ่งที่กำลังถกเถียงกำลังโต้แย้งกันอยู่เนี่ย ความหมายมันมากกว่าแค่ความต้องการของสวหรือความต้องการของ แม่น้ำห้าสายไงครับ ความหมายมันก็คือว่า ถ้าหากกรทยอม ไปปรับแก้ร่างรัฐธรรมนูญ แล้วก็เปิดให้สวเสนอชื่อนายกได้ เท่ากับว่ากรทเนี่ยไปขยาย คำถามพ่วง ให้มีพื้นที่มากขึ้นกว่าที่ถามตอนทำประชามติ ซึ่งก็เท่ากับ เราจะได้รัฐธรรมนูญคนละฉบับ กับที่ทำประชามติไปแล้ว นี่เรื่องใหญ่นะครับ คือเรื่องนายกคนนอกเนี่ยอันนี้ก็เรื่องใหญ่แน่ๆ แต่เท่าที่ผมดูเนี่ยเขาจะเอาแน่นะครับ แล้วเราก็ติดตามไปเถอะ ถึงวันตรงนั้นเนี่ย ประชาชนคนไทยจะมีปฏิกิริยาอย่างไร ก็ค่อยว่ากัน แต่ผมว่าเกิดฮะเรื่องนายกคนนอก แต่เรื่อง จะให้สวเสนอชื่อเนี่ยอย่างที่ว่าฮะว่า มันจะเป็นรัฐธรรมนูญอีกฉบับหนึ่ง ซึ่ง ในความหมายแท้จริงของมันก็คือ เวลานี้คนบนเรือแป๊ะจำนวนหนึ่งเนี่ย แสดงเจตนาชัดเจนที่จะฉีกรัฐธรรมนูญนี้เสียตั้งแต่ยังไม่บังคับใช้ คือรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ ทุกบทบัญญัติทุกตัวอักษรเนี่ย มันจึงมีสภาพบังคับ กฎหมายอื่นๆเนี่ย จะออกมาขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้นี่เป็นหลักสากล แต่ปรากฏว่าเอาแค่การตีความของแม่น้ำห้าสายเนี่ย ก็จะขัดหรือแย้งแล้ว ก็เท่ากับว่า รัฐธรรมนูญถูกฉีกเพราะบังคับใช้ตามอำเภอใจตามความต้องการตามเป้าหมายทางการเมือง แล้วถ้ารัฐธรรมนูญเนี่ยถูกฉีกตั้งแต่ก่อนบังคับใช้เนี่ยนะครับ ใช้ต่อไปข้างหน้าเนี่ย ฟันธงได้เลยว่าจะเต็มไปด้วยปัญหา แล้วมันจะเกิดวิกฤตรัฐธรรมนูญ แล้วมันก็จะเป็นความขัดแย้งใหญ่ ผมไม่ได้มาสร้างภาพของความวิตกกังวลนะครับแต่ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าหากว่า เราไม่ปักหลักให้มันชัดเจนกันเข้าไว้ ตอนรัฐธรรมนูญ50นี่ก็มีหลายบทหลายตอนนะฮะ ที่การวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย มันไม่สอดคล้องกับบทบัญญัติ นั่นก็หมายความว่าเป็นการวินิจฉัยเอาตามใจชอบเหมือนกัน แล้วก็เท่ากับ รัฐธรรมนูญเนี่ยถูกฉีกไปแล้ว แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยฉีกขณะที่บังคับใช้ไงครับ แต่สิ่งที่กำลังเป็นอยู่เนี่ยฉีก ก่อนจะใช้ มันก็เละตั้งแต่ต้นนะครับ นี่คือสิ่งที่เป็นสัญญาณอันตราย สำหรับประชาชน ผมไม่ได้ไปกังวลว่า เลือกตั้งแล้วพรรคไหนจะต้องเป็นฝ่ายค้านพรรคไหนจะต้องเป็นรัฐบาลนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยถ้าพลเอกประยุทธ์จะมาเป็นนายกคนนอกนะ ผมก็เสนอไว้ตั้งนานแล้วนะ ย้อนไปดูข่าวเก่าผมก็บอกว่าพรรคเพื่อไทยต้องพร้อมจะเป็นฝ่ายค้าน ให้ชัดๆไปเลยครับ ว่าหลักการประชาธิปไตยในการทำหน้าที่ตรวจสอบแล้วไม่ใช่ตรวจสอบได้แต่รัฐบาลหลังการเลือกตั้งนะครับรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยก็ตรวจสอบย้อนหลังได้ก็อำนาจเดียวกันนะครับ เนี่ย คือความหมายของมัน ดังนั้นเราไม่สนเรื่องนั้น แต่การที่ รัฐธรรมนูญ จะถูกรุมโทรม โดยคนบนเรือแป๊ะ ให้บังคับใช้ ตามโรดแมปแท้จริงทางการเมืองเนี่ย อันนี้ครับ มัน คงนั่งเฉยๆและปล่อยให้เกิดขึ้นไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่า ผมจะออกไปเคลื่อนไหวต่อต้าน ชุมนุมคัดค้านไม่ใช่นะครับ แต่มันต้องออกมาเป่าประกาศให้ประชาชนเนี่ยได้ตระหนัก ถึงสัญญาณพวกนี้ไว้ แล้วได้เข้าใจนะครับว่าการไปเชื่อ ว่าคนที่เข้าสู่อำนาจด้วยการฉีกรัฐธรรมนูญจะเคารพและยอมอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นเรื่องเหลวไหลฮะ ก็เข้ามาจากการฉีก แล้วเวลาร่างเนี่ย ก็ร่างเพื่อตอบสนองความต้องการทางการเมือง ที่เขาวางแผนที่เขาทำโรดแมปเอาไว้ ดังนั้นรัฐธรรมนูญในความหมายนี้เนี่ยจึงไม่ใช่กติกาสูงสุดในการปกครองประเทศ แต่หมายถึงเครื่องมือ ในการรักษาและสืบทอดอำนาจ ของฝ่าย รัฐประหารใช่หรือไม่ ท่านพิจารณาเอาเถอะครับ ผมเนี่ย ยอมรับโดยดุษฎีหลังผลการทำประชามติว่า สังคมไทยยังต้องใช้เวลา ในการหาข้อสรุปเรื่องร่วมกัน เรื่อง หลักประชาธิปไตย การเดินทางของเราที่ผ่านมาเป็น10 ปีนะครับเราก็นึกว่าเข้าใกล้เส้นชัยมากแล้ว แต่ผลประชามติที่ออกมาเนี่ยบอกเราว่าเรายังต้องเดินกันอีกไกลแต่ไม่เป็นไรครับ วันหนึ่งมันก็จะถึง เรายังไม่ล้มเหลวตราบเท่าที่เรายังไม่ล้มเลิกฮะ ผมมั่นใจของผมอย่างนั้น ดังนั้น สถานีต่อไปเนี่ยคือสถานีที่ เราจะได้เห็นกันไวๆนี้แหละครับ ว่าตกลงเนี่ย รัฐธรรมนูญที่เขาเอามาให้ทำประชามติเนี่ย มันมีความหมายยังไงกันแน่ มีความหมายว่าเป็นกฎหมายที่ทุกคนต้องยอมรับและอยู่ภายใต้สิ่งนี้ หรือมีความหมายเพียงแค่เครื่องมือรักษาอำนาจอย่างที่ผมได้ว่าเอาไว้ ผมมีคลิปวิดีโอนะครับ หลักฐานชัดเจนเลย ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพูดเรื่องนี้เอาไว้ยังไง ท่านพูดเมื่อวันที่ 12 เมษายนปีนี้ครับ ฟันธงชัดเลย ว่าคนเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีต้องเป็นสสเท่านั้นไม่ใช่สว ผมแปะคลิป ไว้ในหน้า Facebook ผมนี่แล้วฮะ พี่น้องไปหาดูได้ฮะหน้า Facebook นี้แหละดูไลฟ์เสร็จก็ไปดูคลิปนั้นน่ะเข้าใจแจ่มแจ้ง สิ่งที่จะต้องการทราบต่อก็คือว่าเมื่อพลเอกประยุทธ์พูดชัดไว้ อย่างนั้นเนี่ย พอมาถึงวันนี้เนี่ย ท่านจะว่ายังไง ท่านจะเปลี่ยนคำพูด ไปตามที่หางเครื่องเรียกร้องอยู่ หรือท่านจะรักษาสิ่งที่ได้อธิบายกับประชาชน โดยไม่ไปสนเสียงเชียร์พวกนี้ เอายังไง มันสำคัญนะครับเพราะว่าที่ท่านพูดเนี่ยพูดก่อนลงประชามตินั่นก็หมายความว่า ท่านไปให้ความมั่นใจกับประชาชนแบบนั้น ถ้าเป็นช่วงหาเสียงก็บอกว่าท่านประกาศนโยบาย ท่านโฆษณาประชาสัมพันธ์ไว้อย่างนั้นและพอถึงเวลาจริงๆเนี่ย จะให้มันเป็นไปอีกอย่างหนึ่ง เอาอย่างนั้นก็จะได้เห็นกัน ส่วนบรรดาหางเครื่อง ทั้งหลายของคสช.นะครับส่วนที่ออกมาส่วนใหญ่ก็ดาราหน้าเก่าทั้งนั้นนะฮะ ผมว่าเพลาๆลงบ้างดีกว่า การเร่งร้อนออกมารุมโทรมรัฐธรรมนูญกันตอนนี้ ผมว่ามันน่าตกใจเกินไปนะครับ เข้าใจฮะ ว่าหลายๆคนก็แบบ อยากเป็นสวลากตั้ง แล้วพออยากเป็นสวลากตั้งเนี่ยก็ได้แล้วนี่ครับคำถามพ่วงก็คือ จะโหวตนายกด้วย แล้วก็จะเอาถึงขั้นเสนอชื่อนายกด้วยคือเอาทุกอย่างอะ เวลารัฐบาลหรือสภาเลือกตั้งเขาทำอะไรเนี่ยพวกท่านก็โจมตีไง ผลประโยชน์ทับซ้อน เห็นแก่ประโยชน์ตัวเองและพวกพ้องแต่นี่ที่ทำกันอยู่เนี่ย ไม่รู้ซ้อนกี่ชั้นกันแล้วนะครับผลประโยชน์ ท่านมาถึงท่านก็พยายามเชียร์กันทุกอย่างให้ร่างรัฐธรรมนูญผ่านเพื่ออะไรล่ะ เพื่อจะได้เป็นสวลากตั้งไง บรรดาที่ออกมาพูดกันอยู่เนี่ยไหนใครออกมาแถลงสิครับ ว่าจะไม่เข้าเป็นสวลากตั้ง250คนนั้นออกมาให้ชัดสิมันก็ไม่มีนี่ และพอเป็นแล้วท่านจะเอาอำนาจโน่นนั่นนี่เพิ่ม5 บาท 10 บาทสลึงเฟืองจะเอาหมด มันใช่เลยครับเนี่ย อย่างที่บอกฮะรู้ ว่าอยากเป็นมาก แต่ไม่ต้องถึงขนาดนี้ก็ได้ เลียน้อยๆแต่เลียนานๆเนี่ย ผมว่าเขาก็กันเก้าอี้ไว้ให้นะ แต่ไปเลียมากเกินไปเนี่ยแหมมันก็ ดูยังไงยังไงอยู่ นี่พูดกันเปิดๆเลยนะครับว่าผมเห็นอย่างเงี้ยผมไม่ได้มองท่านแง่ร้ายแต่ผมมองท่านจากแง่ของความเป็นจริง นี่เล่นการเมืองกันทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าในขณะที่เล่นการเมืองเนี่ย ก็ชี้ว่านักการเมืองเนี่ยเป็นพวกชั่วร้าย เมื่อวานนี้ ผมพูดกับสื่อมวลชนไปไงครับ ว่า หลังการเลือกตั้งเนี่ยอย่าไปเข้าใจว่าพรรคการเมืองใหญ่สุดคือพรรคสวนะครับไม่ใช่สวนี่คือลูกพรรค ลากตั้ง250คนเนี่ยลูกฮะ แต่พรรคใหญ่สุดคือพรรคบูรพาพยัคฆ์ไงครับ นั่นแหละครับ เรื่องใหญ่ และที่มันกำลังเป็นอยู่นี่แหละครับ มันคือคำอธิบาย ของสิ่งที่ผมได้ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ ไม่มีอะไรต้องหนักอกหนักใจแล้วครับ มันเป็นเรื่องที่เราต้องเผชิญพบ แล้วต้องผ่านไปให้ได้ ผมอยู่กับโลกของความเป็นจริง เมื่อความเป็นจริงบอกผมว่า เรายังต้องถกเถียง เรายังต้องต่อสู้เรายังต้องหักล้างด้วยหลักการและเหตุผล เรื่องประชาธิปไตยกันอยู่เนี่ย ก็ต้องทำครับ แต่ผมจะไม่ยอมเชื่อนะครับว่า ผลการประชามตินี้คือการอนุญาต ให้ผู้มีอำนาจทำอะไรกับรัฐธรรมนูญหรือทำอะไรกับบ้านเมืองนี้ก็ได้ ผมไม่เชื่ออย่างนั้น และผมมั่นใจเลยว่าวันหนึ่งที่คนไทยสัมผัสชัด ว่าที่เดินกันมาเนี่ยมันห่างไกลกว่าคำว่าประชาธิปไตยมากขึ้นไปทุกที และอาจจะรู้ด้วยว่า เสียทีเสียรู้เข้ามาแล้วเนี่ย ตรงนั้นนะครับ มันจะถึงจุดเปลี่ยนสำคัญ ของสถานการณ์ ผม ให้กำลังใจหลายๆคนนะครับแม้ติดต่อมาที่ผมนี่ก็แสดงความอึดอัด คับข้องหมองใจอย่างนั้นอย่างนี้ อย่าไปกดดันตัวเองเลยครับ มองไปข้างหน้า แล้วขอให้ยังเชื่อมั่นว่า ในที่สุดเนี่ย ทิศทางของประเทศมันก็ต้องเดินไปตามหลักการประชาธิปไตยถ้าเชื่ออย่างนี้ เรามีแรงเดินต่อได้ ใครจะเป็นนายกคนนอกใครจะเสนอชื่อนายกหรือไม่นี่ให้มันเป็นเรื่องของวิบากกรรมเถอะครับ คนพวกนี้เนี่ย วันนี้เนี่ย นึกว่าชัยชนะประชามติเนี่ย มันคือความเบ็ดเสร็จ มันคือทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ เขาจะพึงมีพึงได้ ไม่ใช่ครับ ในโลกเราเนี่ยมันไม่มีใครได้ทุกอย่างที่ต้องการ และเมื่อไหร่ก็ตามที่ คนบางกลุ่มพยายามที่จะ เอาทุกอย่างที่ต้องการไปไว้ในมือ ก็มีโอกาสที่เขาจะสูญเสียทุกอย่างเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ทักทายกันเข้ามานะครับ <coughs> ยังไออยู่นิดหน่อย พบกันใหม่โอกาสต่อไปนะครับขอบคุณครับ